ความเก่งไม่เป็นสองรองใครค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงนะคะ บ้านนา ‘กิตติ สิงหาปัดไม่ติดหรูอยู่ห่างสรยุทธ สามสิบห้า เท่าค่ะ สำหรับความเก่งที่บอกว่าไม่เป็นสองรองใคร ฐานะนั้นห่างกัน สามสิบห้า เท่า บ้านนา ‘กิตติ สิงหาปัดค่ะ นอกจอไม่เคยติดหรู กินอยู่กลางดิน แม้ถูกเรียกฝาแฝดสรยุทธก็ตาม ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวแถวหน้าก็ว่าได้นะคะ สำหรับคุณกิตติค่ะ เขามีอยู่ในวงการข่าวสารมานานถึง สิบแปด ปี กระทั่งได้ก้าวขึ้นมาเป็นการผู้อัดข่าวอยู่หน้าจอโทรทัศน์ จนที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ คุณกิตติเองเป็นผู้ประกาศคนดัง ล่าสุดนี้ทราบไปว่า นาที่ทำอยู่จังหวัดขอนแก่นก็ได้ทำมาสักพักใหญ่แล้ว เป็นลูกหลานเกษตรกร เมื่ออายุมากขึ้นคงไม่ได้ใช้ชีวิตในเมือง เพราะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เคยคิดเปลี่ยนที่นาให้เป็นที่สวน และเมื่อทำเป็นเกษตรผสมผสาน น้ำก็ต้องมาก่อน เอารถแบ็คโฮมาทำสระ ฝนตกน้ำก็เต็ม และน้ำอยู่ได้ทั้งปี สูบมารดน้ำต้นไม้ โดยคุณกิตติเกริ่นให้ฟังนะคะว่าก่อนเล่าต่อ ตอนทำนาปีที่ผ่านมากะไว้ว่าถ้าฝนไม่ตกดีเนี่ยจะสูบน้ำจากสระออกมาทำนา ถ้าปีไหนกรมชลประทานปล่อยน้ำมาก็จะให้เอาน้ำเข้าเก็บไว้ในบ่อ ดีกว่าปล่อยไปเปล่าๆ คิดว่าการมีสระในไร่นาจะช่วยให้พ้นแล้ง มีน้ำใช้ตลอด แถมเลี้ยงปลาได้ด้วย ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าด้วยงานที่รัดตัวทำให้ปีหนึ่งนั้นมาที่นี่ได้เพียงแค่สองครั้ง ส่วนบางปีก็แทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย ซึ่งทำให้เขารู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ครั้นจะทิ้งงานบางงานไปก็คงจะไม่สามารถทำได้ เพราะด้วยความรับผิดชอบและหน้าที่นั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้คุณกิติยังเล่าให้ฟังนะคะว่าอาชีพทำข่าวคือสิ่งที่เขาถนัดที่สุด เพราะมันคือการอยู่กับความจริง โดยเขาบอกว่าชีวิตเขานั้นก็เริ่มจากศูนย์ก็ว่าได้ แล้วก็เริ่มจากครอบครัวที่ห่างไกลความเจริญ เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้มีเส้นมีสายอะไร ค่อยๆไต่เต้าจนมาถึงทุกวันนี้ได้ด้วยตัวเอง เพราะว่างานนักข่าวเป็นงานที่ใช้ความสามารถตัวเองจริงๆ แน่นอนว่าหลังจากที่คุณกิตติก้าวมาอยู่ในครอบครัวข่าวของช่องสามแล้วนั้น สิ่งหนึ่งที่หลายคนมองก็คือการแข่งขันที่รุนแรงค่ะ เพราะว่าผู้ชายที่ชื่อกิตติและสรยุทธอดีตก็เคยอยู่ในช่องโมเดิร์นไนน์มาอยู่ด้วยช่องเดียวกัน ผู้ชายสองคนที่ฮอตเหลือเกินในวงการข่าว และต่างมีความเป็นตัวเองสูง มีรูปแบบการนำเสนอข่าว และคนดูเองชื่นชอบสูสีแบบเดียวกัน แต่ถ้าหากพูดถึงความเก่งสองคนนี้ถือว่าไม่มีใครน้อยหน้าใครค่ะ แต่หากพูดในเรื่องของฐานะแล้วนั้น เขาก็มีการนำเสนอข่าวออกมาว่าสรยุทธมีรายได้และมีเงินคลังที่มากกว่ากิติถึง สามสิบห้า เท่า เรียกได้ว่าร่ำรวยจนนับเป็นตัวเลขแทบไม่ไหวเลยก็ว่าได้ละค่ะ